กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็ จะมา ออกแบบอีกแล้วนะครับ กับ รถนะฮะโฆษณารถนะครับ วันนี้ เราก็ มีหัวข้อมานะครับ ให้เขาจะให้ออกแบบเรื่อง รถนะฮะ เป็น ประกันรถยนต์นะครับ เราก็จะไปพิมพ์ที่ Google นะฮะ พิมพ์คำว่า ถ้าเกิดเราจะเอา Honda แล้วก็พิมพ์ Honda พี เอ็น จี นะครับ มันก็จะเป็นรูปตัดมาให้เรานะฮะ เราก็กดคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์มัน อันนี้ชื่อเว็บเว็บไซต์ ไทย พี เอ็น จี นะครับ เราก็ ดูแล้วเลือกรถที่เราจะใช้แล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ กดดาวน์โหลด แล้วเราก็รอมาสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ติ๊กว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แล้วเราก็กดโหลดได้เลย มันจะเป็นไฟล์ภาพ พี เอ็น จี มันจะเป็นภาพ พี เอ็น จี นี่จะเป็นภาพที่ พื้นหลัง โปร่งนะฮะ พื้นหลังโปร่งโปร่งแสงนะครับ มันจะไม่มีพื้นหลัง มีแค่ตัวรถ แล้วก็จะตัดเงามาด้วยเลย ผมชอบใช้ พี เอ็น จี นะฮะ ทีนี้เราก็ ได้มาแล้วครับรถ ผมก็เลือกมาเยอะแยะเลย ได้มาหลายคันเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ กด เพลทออกมานะครับ เราจะมา ดูที่ Photoshop ก่อนนะครับ จะมาอันนี้ผมมาปรับ Image Size มันนะครับ เพราะว่า ภาพมันแตกอยู่ครับ วิธีการดูภาพที่มันแตกเราก็ซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ถ้าเกิดเห็นเป็นตารางพิกเซลมัน มันยัง ห่างไปนะฮะ เราก็ปรับ resolution เป็น สามร้อย นะครับ ผมจะปรับไซส์เป็นเซนติเมตรเป็น ยี่สิบ เซนนะฮะ ขยายตามอัตราส่วน แล้วเราก็ซูมดูอีกทีนะฮะ เห็นตารางไหมครับ ตารางมันก็จะหายลงนะฮะ มันมันก็จะถี่ขึ้นนะฮะ ตารางพิกเซล เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นตารางแบบเล็กเล็กขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดไม่ปรับมันก็จะเป็นตารางใหญ่ วิธีการดูภาพแตกไม่แตกครับ ดูอย่างง่ายๆนะฮะ กดซูมเข้าไป ต่อไปผมก็จะมาปรับสีและแสงนะครับ ผมก็เห็นภาพมันดำ มันยังมืดๆนะครับ ผมก็มาใช้ตัวอุปกรณ์ทางขวามือนะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็ปรับ แล้วก็เซฟไปนะฮะ Save As ผมจะเซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี นะครับ เป็น เป็นไฟล์ของ Photoshop นะฮะ เซฟไว้พอเราเซฟแล้วเราก็ตัดมาได้หลายคันเลยนะฮะ ผมก็จะเลือกเพลทออกมานะครับ คันเมื่อกี้สีขาวนะฮะ ที่เซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี ไว้นะฮะ นี่ครับ จะเป็น Honda กับ Toyota นะครับ ผมจะเอามาใช้ในสองยี่ห้อนี้นะฮะ ผมก็คิดว่าจะออกแบบยังไงให้ภาพมันดูสวยนะครับ ผมก็วางต่อไปมันยังขาดพื้นหลังอยู่นะครับ ผมก็ไปที่ Google นะฮะ พิมพ์คำว่าผมจะเอารูปเมืองมาใส่ พิมพ์ก็คำว่ารูปเมือง พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็จะให้ขึ้นมาเป็นรูปเมืองต่างๆ ทีนี้ผมก็เลือกนะครับว่ามันเหมาะกับสิ่งที่ผมจะออกแบบไหมฮะ แล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับ รูปเมืองนะฮะ ก็จะเป็นออกเมืองแบบตอนกลางคืนนะครับมันจะถูกตัดจากข้างบนข้างล่างนะฮะ แล้วก็ไล่ความจางลงมันของมัน ผมจะ Image Size ก่อนเลยนะครับ Image เป็น Resolution สามร้อย เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปรับความสูงความยาวตามอัตราส่วน ผมจะใช้ ยี่สิบ เซนเหมือนเดิมนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะ Save As เลยฮะ พอปรับไซส์แล้วก็ Save เป็น พี เอส ดี นะครับ เหมือนเดิมครับ เพื่อที่เราจะเอาไปเพลทใน Illustrator นะครับ หรือ Photoshop หรือ เอ ไอ นั่นเอง เราก็ทำการเพลทออกมานะครับ รูปเมืองที่เราเซฟไว้ เป็น พี เอส ดี เมื่อกี้แล้วผมก็จะมาวางนะฮะ พอวางแล้วก็ผมจะเอาไว้ข้างหลัง โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ เลือกที่ Arrange แล้วก็ Send to back นะครับ มันก็จะเด้งไปด้านล่างสุดนะฮะ นั่นครับ คลิกขวากดที่ Arrange แล้วก็ Send to back นะฮะ ถ้าเกิดออกสำเนียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะฮะ ต่อไปผมก็จะมาขยับรถให้มันเหมือนวิ่งออกมาจากในเมืองนะครับ เหมือนเหมือนภาพที่เหมือนคล้ายๆรูปภาพอะ ที่เวลาเราวาดมันจะมีภาพ background แล้วก็หลักการง่ายๆของผมนะครับ ผมจะออกว่า มี background มีรถ มีรถนั่นนะจะต้องเด่นนะฮะต้องเป็นแจ่มนะฮะพอ background ก็ต้อง อให้ดูสวยนะฮะ เหมือนรูปวาดนะครับ ระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลครับ การออกแบบง่ายๆมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ balance มันแค่นั้น อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมเคยออกแบบไว้แล้วนะครับ ที่มันจะเป็นป้ายธงนะฮะผมก็จะยืม ไฟมันมานะครับ โดยการที่เราจะดึงรูปไฟมันมาเลย แล้วก็ดึงออกมาอีกหน้านึงเลยครับ มันก็จะติดลงมาโดยการ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ย้าย ลากมันมาที่หน้านี้นะครับ ให้มันดูมีมิติขึ้นแล้วก็ดูแบบไฟมันมันมันสะท้อนในภาพนะครับ มันจะดูสวยขึ้นแล้วก็ ดูเด่นขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้ฟอนต์หนาหน่อยนะครับ โดยการใช้สีแดงนะฮะ ตัดกับ สีขาวขอบสโตรกสีแดงนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัดกับภาพนะฮะ ผมก็ คลิก ขวากรุ๊ปมันนะฮะ แล้วก็ทำเงาด้วยกัน นะฮะทำเงา ทำเงาเหมือนเดิมครับ กรุ๊ปไปที่ เลยสอง layer รวมกัน แล้วก็ไปที่ select นะฮะ แล้วก็ไปที่ drop shadow นะครับ แล้วก็ปรับมันให้มันเป็นเงา ผมจะใช้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะ เพื่อให้เห็นเงามันลางๆอยู่ข้างหลังนะครับ พอเรามาวางบนภาพมันก็จะมีเงาซ้อนตัวหนังสืออยู่นะครับ ผมก็จะใส่สีทองนะครับ ทีนี้ผมก็ไปหาสีทองมาภาพที่ผมเคยทำไว้ฮะ ผมก็ใช้วิธีง่ายครับ จับโยนสีทองมาไว้ในหน้าที่เราทำนะฮะ ลากมา หรือว่าเราหาโหลดกันอะไรก็ได้นะฮะ สีทองที่มันเป็น ภาพ ที่สามารถเป็นไฟล์ เอ ไอ นะฮะ แล้วเราก็ใช้ อุปกรณ์ทางด้านซ้ายที่เป็นรูปหลอดดูดนะฮะ ดูดสีมันฮะ นั่นแหละฮะ มันก็จะได้สีทองนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ อะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โหลดได้เลยนะฮะ ใน ในท้ายคลิป ถามได้นะครับ ผมว่าภาพนี้มันยังขาดอะไรไปนะฮะ ขาดท้องฟ้ายังไงล่ะครับ ผมก็เลยไปหาท้องฟ้านะฮะ พิมพ์ท้องฟ้าเหมือนเดิมครับ ท้องฟ้า พี เอ็น จี นะครับ เราจะเอาฟ้ามาใส่ในภาพของเรานะฮะ ผมก็เลือกฟ้าที่มันเหมาะนะครับ เลื่อนไป ผมก็ได้ทำการโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็เพลทออกมานะครับ มันก็จะเป็นรูปท้องฟ้าเต็มผืนอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็กดเหมือนเดิม คลิกขวา Arrange Send to Back นะฮะ มันก็จะไปอยู่ด้านหลังภาพของเรานะครับ มันก็ดูเหมือนมีมิติขึ้น มีอะไรลูกเล่นมากขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ไปปรับที่ Photoshop นะครับ ปรับสีปรับแสงให้มันสวยงามนะฮะ แล้วก็เซฟเป็น JPEG นะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ไฟล์ภาพหรือว่าอยากได้อะไรนะครับ บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้โหลดฟรีเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมฮะ